โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่องของ TheAoFX นะครับผมเป็นช่องของเขาเองวันนี้เขาอยู่ในเกม Raycity แล้วกันนะ ตอนนี้ก็เรียกว่าไงอ่ะเดี๋ยวผมจะมาแข่ง X Mode อ่ะให้แบบ ให้ได้ที่หนึ่งแล้วแบบ ขับชิวๆอะไรประมาณเนี้ยแบบ ไม่มีคลิปนี้ไม่คลิปอันนี้ที่ผมทำขึ้นนี่คือ ไม่มีสาระล้วนๆบอกไว้ก่อน ขับไปบ่นไปนะครับ โอเคครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมแข่ง X Mode เลยแล้วกันเนาะ อ่ะ โอเคครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Raycity นะครับผม ระหว่างที่รอคนครับผม แล้วก็ บัฟเบิร์ฟกันนิดหน่อยนะ เสียงพี่เป็นไงโอเคปะ ฮัลโหล
โอเคพี่โอเค
ไม่วันนี้มันไม่มีเสียงจี๊ดจี๊ดขึ้นใช่ปะ
ไม่มีพี่
โอเคโอเคนึกว่าดังปะหรือว่าพอได้อยู่
ได้พอได้
โอเค อันนี้เราก็จะมา แข่ง X Mode กัน หาเงินกันหาเงินทำรถกัน ไม่ไหว
เอาไปดูช่อง
อะไรนะ
ช่องพี่ชื่ออะไรนะ The Off
เอาแล้วระหว่างนี้เราก็รอกันนะ บัฟก่อนบัฟก่อนผมไม่รู้ว่าแม่งมีผลหรือเปล่า บัฟแม่งให้หมดอะ วันนี้เราก็จะมาแบบ ขับชิวๆบวกเหวี่ยง35 36ของรถกากๆ เอาวะ เริ่มต่อให้เข้าไปก่อนเลยนะ เราสายชิว เหวี่ยงแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ยเหี้ยไปผิดทาง <laughs> เขินนิดนึงเลยกู อย่าออฟไม่เอาไม่เอาเออไป เช้าเช้าคนมันน้อยนะตอนนี้ผมก็อัดประมาณ10 โมง 11 โมงมั้ง เหวี่ยงเลยแล้วกัน รถคันนี้มันรถกากไอ้รถคันนี้ที่ผมใช้เลยอะ โอ้ย แรงจัด <laughs> โหมดนี้ มันไม่เหมือนเซิร์ฟแท้อะ มันคนแบบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปั่นแม่งเลยไม่ปั่นกูอีก มันไม่เหมือนไอเขาเรียกว่าไงนะแบบ คือแบบ จะไอ้นี่แค่ไหนก็แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่ตกรอบอ่ะ คันหน้าเขาแรงจังวะ คันหน้ายังแรง เรามารถซื้อแจงกันนะ บางคนเขาบอกเหวี่ยงที300-400เลยผมก็ไม่รู้ว่าแม่งเหวี่ยงกันยังไง ผมไม่เคยเหวี่ยงเกินถึงที น่าจะไม่ทันนะรอบนี้ โอ้ยเหี้ยต้นไม้ ที่เท่าไหร่วะ อยู่ที่10นะตอนนี้ ที่15แล้วดูดิชน2ทีอะ ล่วงไวมาก
ไปไหน
อะไรนะ
ไปไหนไอ้เสือ ไม่ทำอะไร ซื้อซื้อซื้อ ซื้อ
มันแข่งทั้งหมด3รอบอะ รอบแรกก็เขาเรียกว่าไงนะ ชิวๆไปก่อน จะที่เท่าไหร่ก็ช่าง รอบนี้ที่เท่าไหร่วะ ที่15
ซื้อไปกดย่างซื้อ
รอก่อนแล้วก็ได้
ไอ้ซื้อ
รถคันนี้คือรถสายฟรีนะครับผมบอกเลย ชิวๆ คันละ 2M5 เอง โอ้โย บัฟด้วยไง เดี๋ยว ปิดเสียงเพลงแล้วกันนะ ฟังแต่เสียงเครื่องยนต์พอ โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บ ไปโอ้ ตอนนี้เป้าหมายคือเก็บเงินก่อนเก็บเงินให้ได้สัก 10M ก่อน รู้ว่าจะได้ไหม เราได้ที่ 15นะรอบนี้ ไม่เป็นไรรอบนี้เราได้ที่15ไม่ซีเรียส พอรอบหลังๆอ่ะเราต้องขึ้น top อ่ะ หรือเปล่ามันจะได้เงินเยอะ นี่ของเซตผมที่ผมมีอยู่ 3-4 เซตเอง ไม่ได้เก็บเลยเซตใหม่มาเยอะมากเลยบวกกับผมไม่ได้ค่อยเล่นประจำด้วยไงก็เลยไม่ค่อยได้หาเงินมันอ่ะ มี4เซตเอง เสือ แมวดำโจรสลัดแล้วก็หมาป่าหมาเก่าด้วยหมานี้หมาแลด้วยนะบอกไว้ก่อน บอกเลย รอครับผมระหว่างนี้รอ และรอฉันรอเธอ ไปเริ่ม เฮ้ยเดี๋ยวพี่มุมเดี๋ยวพี่มุมโอ้โหรอบนี้ไม่พลาด เราจะเหวี่ยงอย่างเดียวนะครับเหวี่ยงให้ขึ้นท็อปที่1รถผมไม่แรงหรอกเพราะผมรถสายฟรี บวกกับดวงตีบวกก็ไม่มีด้วยไอ้เหี้ย ผมหมดเงินไปเกือบ 10M อ่ะตีบวกกับรถคันนี้ เนี่ยพอหลังจากเราขึ้นที่1ใช่ปะ เราก็ประคองไว้ประคองรถไอ้ไม่ใช่ที่1ที่2ประคองรถไว้อะ ประคองไปเรื่อยๆห้ามโดยห้ามการห้ามชนประคองให้มันอยู่ตรงกลาง ถ้าคุณเหวี่ยงนะ ประคองไปเรื่อยๆประคองไปเรื่อยๆ ห้ามให้ประคองโอ้ยหล่นผมหล่นละ แรงผมตกละผมที่3เลย โอ้จบเลยทีนี้ ผมน่าจะโดนแซงละ ที่เท่าไหร่ละผมน่าจะล่วงแล้วนะดูนะเพราะว่า ในแมปมันตามตูดมาติดๆแล้วอะ ที่4ละ เผลอๆมีทิ้งที่10เนี่ยดูทรงแล้วนะผมตอนนี้ผมดองบูทมาก อุ้ยอุ้ย ล่วงแล้วผมว่าล่วงแล้ว ไม่เป็นไรเราเก็บใหม่เราที่สุดท้ายเราดูดบูทเขาได้ไง อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ผมเห็นเพราะ ว่ามันเหมือนมันดูดบูทอะเราพวกคันหน้าบูทมันน้อยอะ เอาละโอ้โห ที่ด่านนี้ผมยังไม่ชอบเลยพวกใต้สะพานอย่างเงี้ย แล้วแบบ เราไม่ไปตามทางเมนนะเราไปทางลัดนู่นเลย เฮ้ยโอ้โหบูทหมดเลยตอนนี้โอ้โหจบเลยผม เราไปทางนู้นนะ เย้ยจากที่2ล่วงมาที่9ยี่เค ตีตื้นได้ไหมตีตื้นได้ไหมโอ้กระตุกนิดนึงนะโทษที โหตีตื้นมาเป็นที่7ว่ะ ไม่เป็นไรยังดียังดียังดีเลขไม่โดดเกินไปแต่รอบหน้าเราต้องเอาให้ได้นะ เฮ้ยไอ้นี่เขาจะปั่นใส่เราว่ะ คิดว่าเท่มากมั้ง นี่แน่นี่แน่ปั่นคืนว่ะนี่แน่โอ้โหไอ้นี่มาเล่นว่ะ ไอ้นี่มาเล่นไอ้นี่มาเล่นผมหลบกันโยกไงโดดหลบ อันนี้เนี่ยไงอะไงอะล่วงไปดิ ล่วงเลยแน่แน่เขายังเคืองเขาอยากเล่นอยู่อยากเล่นอยู่ ส่องรถเขาแป๊บนึงได้ไหมเนี่ย นี่แน่เป็นไงเจอผมโดดชน ปั่นด้วยปั่นด้วย ไงข้อมูลรถ เอ๊ะ นั่นเขายังไม่เข็ดเดี๋ยวผมเบียดปั่นอีกมั้ง ไปไงไปไงเจอผมเบียดปั่นโอ้ผมได้ที่6ว่ะไม่ใช่ที่7เมื่อกี้ ไอ้ buff ที่ผมใช้มันมีผลนะผมบอกก่อน buff เนี่ย ไหนวะเค เนี่ย buff เนี่ยมีผลนะ buff อื่นผมไม่รู้ว่ะ buff นี้มันเพิ่ม boost ตั้งขึ้นมาตั้ง5หน่วยสำหรับ รถที่แบบไม่ได้แต่งแบบเหมือนพวกกาบเบียนที่ใส่เซ็ตโคงเซ็ตคนอะที่มันเพิ่มมานา เพิ่ม SP เจ็ด แต่ของเรามันรถเดิมๆไง มันก็ช่วยได้อยู่เพิ่มขึ้นมา5หน่วยอะแข่งธรรมดามันยิงบูทได้ตั้ง 3-4 ทีถ้าแบบจับจังหวะดีๆนะ ไอ้คันนี้ยังไม่จบกับเราสงสัยเขาจะนี่กับเราอะดูเลย ว่าไงเหรอ ว่าไง คุณไหวกับคันผมมาเปล่า มาดีครับ ก็มาดีครับไปขอ3 4 3 2 1ไป โอ้ย มาดีผมไปแล้ว ผมเริ่มเหวี่ยงแล้วนะจังหวะนี้ เขาเหวี่ยงกันยังไงก็ไม่รู้นะเหวี่ยงข้างเดียวให้แรงๆอ่ะผมเหวี่ยงไม่เป็นอ่ะ โอ้กระตุกนิดนึงนะอาจโทษทีแมปบางทีแมปมันไม่โหลดอ่ะ เนี่ยดูดิเห็นปะพอผมเหวี่ยงติดเห็นปะ พอเหวี่ยงมาแรงๆแล้วแบบแป๊บเดียวขึ้นที่1อ่ะ คือถ้าเหวี่ยงแบบ350 360อ่ะ คือยังไงก็ที่หนึ่งอ่ะผมบอกเลย โอ้มันอาจจะเป็นกระตุกบางช่วงแล้วแบบ รถมันแรงจัดแล้วแบบมันดูดไม่ทันอ่ะ ไปแล้ว ไอออฟ to be number one ไปแล้ว โดดออฟโดดโดดเป็นกบเลยครับเป็นไง เนี่ยจัง วิธีทริคเนี้ยก็ทำให้ไม่เวลา รถกระโดดมันจะแบบ ทำให้เขาเรียกว่าไงนะ HP ไม่ค่อยลดนะผมบอกไว้ก่อน ถ้าว่าอันนี้สำหรับทริคคนที่ไม่รู้นะครับ คนรู้แล้วก็ รู้เออ เนี่ยแป๊บเดียวผมขึ้นที่หนึ่งแล้วเห็นนะ เห็นนะ มาเร็วมากอ่ะเพราะว่ามันเหวี่ยงไง เหวี่ยงเรามันก็จะแบบ แอคหน่อยอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าแบบ จริงๆถ้ารถไม่
User disconnected from your channel.
เหวี่ยง ก็สู้ใครเขาไม่ได้อ่ะ เติมต้องเหวี่ยงเห็นนะพอผมเหวี่ยงก็ที่หนึ่งเลยเป็นไง บอกแล้ว ก็โกทูที่หนึ่งอ่ะครับ เมื่อกี้เงินตอนแรกผมมีเท่าไหร่วะ 1.7 ล้านป่ะ ดูดิหูแข่งพอขึ้นแบบพอแต้มมันไล่ขึ้นมายอดอ่ะเงินผมเลยเด้งแบบ มา1.8 ล้านกว่าเลยอ่ะหูถือว่าได้เยอะนะ ถือว่าผมได้อย่างเยอะอะ แล้วทำไมผมไม่เห็นรถคันอื่นวะ แมปมันบั๊กหรือเปล่า ไอ้ที่นี่ยังเล้านี่ยังไม่เข็ดไม่เข็ดโดนปั่นไม่เข็ด ดูเด้ เห็นปะ มันก็ ขึ้นง่ายๆที่หนึ่งเฉยอะครับคน โอเคครับผมมันก็จะมี X Mode ต่อไปมาเรื่อยๆนะแบบ ไอ้นี่แบบสายแบบชิลเลยอะไรประมาณนี้แบบ คือถ้าเล่นคนเดียวเนาะมันก็ต้องเก็บเงินตรงนี้แหละเป็นวิธีที่สำหรับ คนที่แบบไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นน่ะ ดีสุดละ เอาเป็นว่าผมไปก่อนละกันไปหาตังค์ก่อนเก็บเงินหาซื้อรถก่อนอยากได้รถแรงๆของแต่งเท่ๆกับเขา โอเคครับผมถ้า ชอบหรือว่าอยากให้ทำแบบขับชิลเรื่อยเปื่อยเฮฮาปาร์ตี้อะไรก็ เดี๋ยวเราจะมีแก๊งผมมาแก๊งผมยังมาไม่ครบไง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ